สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วจากสาวพิมพ์อุดร to ยู เค เนาะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับสู่พิมพ์พิมพ์อุดร to ยู เค เด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะเนาะเอ่อสำบายดีกันทั่วหน้าเนาะค่ะเอ่อ ทั่วโลกเด้อสาวพิมพ์สวัสดีเด้อค่ะทักทักทั่วโลกจ้ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็บ่มีอีหยังเนาะค่ะเนาะใกล้คริสต์มาสแล้วอีกอย่างหนึ่งสาวพิมพ์ก็สิกลับไปเมืองไทยเนาะพี่น้องค่ะ เอ่มก็ งานที่สาวพิมพ์ต้องเฮ็ดในมื้อนี้ก็คือ เอ่ม ล้าง chandelier เนาะค่ะเนาะถึงสิเล็ก แต่สาวพิมพ์ก็ต้องล้างเขาทุกปีเนาะค่ะพี่น้องค่ะปีละเทื่อเนาะค่ะล้างล้างดีๆแบบล้างดีๆเนาะค่ะแต่ว่ายามไอ้สาวพิมพ์เอิ่ม เฮ็ดงานบ้านสาวพิมพ์ก็สิแค่ปัดๆฝุ่นเนาะค่ะแต่นี่ก็สาวพิมพ์ก็สิ ถอดลงมาล้างแล้วค่อยห้อยขึ้นใหม่เนาะพี่น้องค่ะนั่นล่ะค่ะมาค่ะมาซอยสาวพิมพ์ล้าง ล้างไฟเนาะค่ะเนาะล้างไอ้ เอ่อเครื่องตกแต่งหลอดไฟเนาะค่ะพี่น้องค่ะช่วยช่วยกันนะคะพี่น้องค่ะนั่นล่ะค่ะ มาเด้อว่าสาวมาเบิ่งสาวพิมพ์ถอดลงจังใดนะคะเนาะช่วงนี้ก็สิเป็นฝุ่นแน่นะพี่น้องค่ะก็สิเป็นฝุ่นเนาะค่ะ เบิ่งสาวพิมพ์ให้เบิ่งไกลๆเนาะ ถ้าเบิ่งใส่กันเนาะค่ะระหว่างล้างแล้วกับบ่ได้ล้างตอนนี้มันสิขุ่นๆมัวๆเนาะค่ะฝุ่นจับเขาเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะค่ะว่า ตอนสาวพิมพ์ล้างแล้วแล้วมันสิใสงามใสแจ๋วเลยล่ะเนาะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เราก็มาปลดลงซะก่อนเนาะค่ะเนาะมาปลด คันบ่ปลดมันก็ ล้างยากนะพี่น้องต้องต้องเอาออก ต้องเอาออกไปลงลงไปล้าง ด้วยน้ำยาล้างของเขาโดยตรงเนาะพี่น้อง เช็ดขี้ฝุ่นล้างออก ล้างโครงของเขาพร้อม ถอดยากพร้อมนี่พี่น้องค่ะสาวพิมพ์ก็สิถอดออกทีละชิ้นนะคะพี่น้อง แล้วก็สิมัดใส่ถาดนะคะเนาะ ได้ละ ใส่ถาดไว้ ก่อนเอาลงไปล้างเนาะพี่น้องค่ะ สาวพิมพ์อันปลดลงกันเรียบร้อยกันเนาะพี่น้องเนาะ รอแป๊บนะ หลังจากถอดออกแล้วเราก็ล้างโครงมันพี่น้องค่ะ เช็ดโครงของเขาก่อนนะคะเนาะพี่น้อง ก็ น้ำเปล่าธรรมดาเท่านี้แหละจ้า ง่ายๆ <laughs> มันก็ใสงามแล้วเด้ก็เช็ดฝุ่นออกเนาะมึงเนี่ย ใส สวยนะ หลอดไฟก็นั่นล่ะค่ะเดี๋ยวไปล้าง เครื่องมันนะพี่น้อง นี่เครื่องประดับ มันก็ มันก็สิขุ่นๆมั่วๆนะยังเพราะว่าเฮายังบ่ได้ล้างมันเดี๋ยวเดี๋ยวล้างแล้วมันสิออกคนละสีเด้อพี่น้องคันเฮาเบิ่งไปมันสิเฮาสิรู้เลยว่ามันมันสิออกคนละสีเลยนะพี่น้องนะไปล้างกันเลยจ้า มาจ้ามาล้างกันเลยค่ะมาล้างกันนะคะเนาะ ก็ก็สิมีน้ำยาล้างของเขานะคะเห็นบ่พี่น้องค่ะ เบิ่งเด้อจาก ยัง บ่ได้ล้างเพราะเอามาเช็ดออกเนาะค่ะเนาะ มันได้ใส่น้ำยาแช่แช่น้ำยา ไว้แล้วมันก็สิล้างง่ายขึ้นนะพี่น้องค่ะ ก็ นี่ล่ะค่ะทุกๆปีสาวพิมพ์ก็ต้องเฮ็ดนะคะเนาะ เพราะว่า สาวพิมพ์บ่มีเวลาสิได้มานั่งเช็ดอยู่ตลอดเนาะค่ะเนาะก็ปีละเทื่อ หลังจากที่ทำความสะอาดบ้านก็คือสาวพิมพ์ว่าแล้วเนาะค่ะ ก็แค่เอา ไม้ปัดฝุ่นปัดปัดขี้ฝุ่นออกแต่ว่าการที่ปัดขี้ฝุ่นออกก็ไม่ใช่ว่ามันสะอาดเต็มที่นะคะ ขี้ฝุ่นนะคันเฮาบ่เช็ดอีหลีมันก็สิ จับทับถมกันเข้าตลอดนะคะเนาะนี่มา หลังจากล้างเสร็จนะพี่น้องค่ะ นี่คือล้าง แล้วก็นี่คือบ่ล้างนะคะสีมันสิต่างกันนะคะพี่น้องมันสิขุ่น เห็นบ่อันนี้มันสิใสนะคะข้างนี้สิใสข้างนี้ก็ยังสิขุ่นๆอยู่นะคะเดี๋ยวสาวพิมพ์ล้างเสร็จก่อนนะคะนะพี่น้องค่ะ ล้างสาวพิมพ์ก็สิล้างไปเรื่อยๆจนมันเสร็จซะก่อนนะคะเดี๋ยวถ้าไปขึ้นห้อย สิสิเห็นแตกต่างเลยนะคะจากที่สาวพิมพ์เห็นถ่ายให้เบิ่งก่อนล้างยังบ่ก่อนล้างกับหลังล้างพร้อมนะคะเนาะนั่นล่ะสาวพิมพ์ล้างก่อนแป๊บนึงนะคะเนาะบ่โดนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ล้างแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะเห็นบ่เหลี่ยมหยาบๆอยู่บัดนี้ สวยเนาะใสดีเป็นตาหน่ายมามาเอาขึ้นน้ำกันบัดนี้ขึ้นก่อนเด้อขึ้นก่อน เป็นยังไงพี่น้อง พอเสร็จแล้วก็ใสแจ๋วเลยเนาะพี่น้องค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะเบิ่งแหน่ สวย สาวพิมพ์บ่อั่น ให้เบิ่งตอนนั้น เอาขึ้นเนาะค่ะ เพราะว่า ไฟมันสาดใส่มันเฮ็ดจั่งใดก็มันก็บ่เห็นนะคะสาวพิมพ์ก็เลยบ่ได้ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคัน เห็นบ่มันใสเนาะค่ะเนาะ มันมันมันบ่มั่วคือจั่ง ตอนขี้ฝุ่นจับเนาะค่ะเนาะ อะไรก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเราเช็ดปัดกวาดถู มันก็จะใสแจ๋วสวยงาม เหมือนได้มาใหม่ๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะนั่นแหละค่ะ โอ้ย เหงือดหลาย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมสาวพิมพ์เนาะค่ะเนาะเอ่อพิมพ์ Pim UDON ทู UK นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมนะคะ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ให้สาวพิมพ์นำแน่เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะพอให้สาวพิมพ์ได้มีกำลังแรงใจสู้ต่อเนาะพี่น้องค่ะ ถึงถึงคลิปจะบ่สวยบ่รวยบ่เลิศคือหมู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะสาวพิมพ์ก็ พยายามที่สุดเนาะค่ะที่จะหาคลิปใหม่พี่น้องเบิ่งนะคะเนาะขอบคุณอีกเทื่อเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ กดไลค์สาวพิมพ์นำแน่ Subscribe ให้สาวพิมพ์นำพร้อมเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนค่ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องค่ะแล้วสาวพิมพ์ก็สิได้ลงไปอั่นปลดข้างล่างเอ่อ เฮ็ดข้างล่างให้มันแล้วเนาะค่ะภายในคืนนี้ค่ะ สาวพิมพ์สิพย สิล้างให้มันเบิดคุอันนะคะเนาะอั่นไฟอยู่ในเรือนสาวพิมพ์เนาะค่ะขอบคุณอีกเทื่อเด้อพี่น้องเจ้าค่ะบ๊ายบายรักๆนะคะ